Ileana Marquez Pedroza คุณแม่ลูกหนึ่งจากรัฐอมาโซนัส คว้ามงกุฎ Miss Venezuela เป็นตัวแทนเวเนซุเอลาในการประกวด Miss Universe 2024 ที่ Mexico ในปีนี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง มา เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังครับ ล่าสุดก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการประกวด Miss Venezuela นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าสาวงามแต่ละคนเนี่ยปังแล้วก็มีความสามารถกันมากๆนะครับผมเวเนซุเอลาเนี่ยคือเป็นประเทศที่เน้นเรื่องของ performance body แล้วก็ความเป็นนางงามนางงามสุดๆนะครับผมซึ่งคนที่สามารถคว้ามงไปได้ในปีนี้นะครับผมนั่นก็คือ Ileana Marquez Pedroza นะครับเธอเป็นนางแบบนะครับผมแล้วก็เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์วัย 27 ปีนะครับมีส่วนสูงถึง 178 เซนติเมตรนะครับและนอกจากนี้นะครับเธอยังเป็น TSU นะครับในการศึกษาระดับประถมศึกษา และก็มีความหลงใหลในการสอน ซึ่งเป็นแม่คนแรกในประวัติศาสตร์ 70 ปีที่สามารถคว้ามงกุฎ Miss Venezuela ไปได้สำเร็จครับ ซึ่งเธอนะครับผมก็ยังให้สัมภาษณ์อีกว่า หากเธอชนะการแข่งขัน เธอจะไม่ได้เป็นเพียงคุณแม่คนแรกที่ได้คว้าตำแหน่งนี้เท่านั้น แต่เธอจะยังคงเป็นคุณแม่คนแรกของตัวแทนเวเนซุเอลาที่เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งในการประกวด Miss Universe อีกด้วย ซึ่งเธอนะครับผมก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อเกี่ยวกับการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งของเธอไว้ด้วยนะครับว่า การเป็นคุณแม่วัยรุ่นของฉันน่ะเปลี่ยนฉันให้ต้องเผชิญหน้ากับสังคมที่ไม่ยอมรับ ในทางบวกฉันก็เติบโตศึกษาทำงาน และยังคงก้าวต่อไปข้างหน้า แล้ววันนี้ฉันรู้สึกภูมิใจมากที่ฉันได้เป็นคุณแม่ของโกดาลูเป้อันโตเนลาซึ่งเธอคือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ให้ฉันเติบโตและก้าวต่อไปเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และนอกจากนี้นะครับผมเธอเนี่ยยังทำโครงการที่เกี่ยวกับการให้ความรู้นะครับรวมไปถึงการสอนกลุ่มวัยรุ่นนะครับผมสนับสนุนการศึกษาให้ความรู้กับเด็กและวัยรุ่นเกี่ยวกับปัญหาความเสี่ยงต่างๆ ในวัยรุ่น เพื่อส่งเสริมให้วัยรุ่นเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีคุณภาพในการพัฒนาประเทศต่อไป ซึ่งหลังจากที่เธอเนี่ยคว้ามงกุฎไปได้สำเร็จนะครับผมลูกสาวของเธอเนี่ยถึงขั้นกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยนะครับผมเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจสุดๆนะครับยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนเวเนซุเอลากันนะครับ ผมมาลุ้นกันว่าปีนี้เวเนซุเอลาจะไปลึกแค่ไหนบนเวที Miss Universe 2024 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ต่อด้วยนะครับ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับ Miss Venezuela คนนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ